ร่วมกันของผู้นำภาคีเครือข่าย ทีมผู้นำชุมชนที่เข้มแข็ง ฐาน CBTX ต้นแบบ จังหวัดสงขลา เรียนเชิญสำนักงานสาธารณ
เสพติดโดยใช้ชุมชนเป็นฐาน CBTX หมู่บ้านบางหยีและหมู่บ้านแม่ทอม อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาพงษ์เพชรสุวรรณครับ หัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคไม่ติดต่อสุขภาพจิตและยาเสพติดครับ สอง พระครูประกิตศาสนการ เจ้าอาวาสวัดบางหยี อำเภอบางกล่ำ สาม พันตำรวจเอกพงษ์พิสิทธิ์ทองด้วง ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอบางกล่ำ สี่ พันตำรวจโทพนมทิจอม ปลัดอำเภอบางกล่ำ หก นายนุกูลสุวรรณวงศ์ ปลัดอำเภอบางกล่ำ เจ็ด นายนิมิตหลวงคงบุญ กำนันตำบลแม่ทอม เก้า นายพิชิตอัมพวัน ผู้ใหญ่บ้านตำบลแม่ทอม สิบเอ็ด นายสมบัตินวลศิลป์ ผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรบางกล่ำ สิบสอง นายอาคมฉิมพลี รองผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรบางกล่ำ ศิริวัฒน์สุวรรณโน สหกรณ์การเกษตรบางกล่ำ สิบสี่ นายปรีชา หก นางปริยาพรวรรณชาติ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรง